ครับเดี๋ยว เช้านี้จะพา ติดตามขบวนนะครับที่เป็น ญาติธรรมที่เดินร่วมนะครับบิณฑบาตตอนเช้าร่วมกับ ทางหลวงตาบุญชื่นนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกโอกาส พิเศษหนึ่งนะครับที่ ได้เข้ามาร่วมอยู่ในขบวน ไปด้วยกัน เริ่มเข้าเขตพื้นที่หมู่บ้านแล้วนะครับ ระยะทางจากหอฉันก็ ประมาณ1 กิโลเมตร นะครับแต่ว่าจาก ต้นทางนะครับต้นหมู่บ้านไปถึง ปลายทางจนกระทั่งเดินกลับมาที่หอฉันเนี่ยเดี๋ยวจะคำนวณระยะทางว่า จะประมาณกี่กิโล นะครับ ก็ถือว่าถ้าในทางโลกของพวกเราก็คือการออกกำลังกายเนาะเดินออกกำลังกายตอนเช้า นะครับก็เดี๋ยววันนี้จะรับหน้าที่ ประจำ เข่งนี้ เข่งเขียวเข่งเขียว นะครับ นะครับก็จะมี พี่ๆที่ เดินติดตามขบวนนะครับ เดี๋ยวไปร่วมขบวนนะครับ รับบิณฑบาตด้วยกันตอนเช้านะครับ รับบุญด้วยกันตอนเช้าก็ถือว่าเป็นการ ออกกำลังกายไปในตัวด้วยแล้วก็ นะครับได้ร่วมบุญเนาะ บรรยากาศครับนี่สุดจริง สวยมาก นะครับหลงรักบรรยากาศแบบนี้ไปแล้ว ครับ นี่เราก็ เตรียมรับ นะครับของบิณฑบาต เรามีรถตามไหมครับสวัสดีครับเรามีรถตามหลังไหม มีเนาะโอเค เดี๋ยว วันนี้จะขออนุญาตแบ่งเบาภาระหน้าที่ของคุณตา นะครับ <laughs> นี่นะ เดี๋ยวขอประจำการที่ตะกร้าเขียวใบนี้แล้วกันนะครับวันนี้
ชาวบ้านของฉันที่ ได้ใส่บาตรหลวงตาบุญชื่นเช้านี้นะ
อันนี้ ระยะทางเดินในแต่ละวันนี่เดินบิณฑบาตนี่ ประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ3 กิโล
3 กิโล โอ้โห คือตั้งแต่นับตั้งแต่วัด ตั้งแต่ลงมาจากปากทางที่วัดมา3 กิโลหรือว่าแค่ที่หอฉันมา
แค่ที่หอฉัน
อ๋อแค่ที่หอฉันมาเนาะ
ประมาณนี้แหละครับ
โอเคเนาะประมาณ3 กิโลเราได้คำตอบละ นะครับในการ บิณฑบาตตอนเช้านะครับ ของหลวงตาแล้วก็ พี่ๆนะครับที่เป็น ลูกศิษย์ลูกหานะครับที่จะมา ร่วมขบวนในการบิณฑบาตตอนเช้าก็จะ มีระยะทางประมาณ3 กิโลเมตรนะครับ ก็ไปด้วยกันวันนี้ นะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับพี่ๆ FC ทุกท่าน
อนุโมทนาบุญนะครับ อนุโมทนาบุญครับ
ได้จำนวนหนึ่งก็จะ ขนถ่าย นะครับใส่รถ คันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
โอเค แล้วเราก็ถ่ายตะกร้าไปเลย อ๋อนี่ไม่มีหู
ไม่มีหู
อ๋อแสดงว่าพูดแล้วไม่ได้ยินนินทาได้เพราะว่าเขาไม่มีหู
ไม่มีหูมีแต่
สาธุครับ นี่คุณพ่อก็มาตักบาตรแล้วก็นะครับ เฮียแผนก็มอบขนมกับน้ำดื่มให้ด้วย
ครับผมครับ
นะครับ ก็เข้ามาในหมู่บ้าน นะครับเข้ามาในเขตพื้นที่หมู่บ้านละ อยู่ในช่วงของการตาม นะครับหลวงตามาบิณฑบาตตอนเช้านะครับ เราก็ มาถือว่ามาได้รับบุญด้วยแล้วก็ได้ออกกำลังกายตอนเช้าด้วยนะครับ หมู่บ้านก็ความเป็นอยู่เรียบง่ายแหละครับ นะก็ชุมชนเกษตรนะครับ ความเป็นอยู่ค่อนข้างเรียบง่ายโอ้ มีพริกด้วย นะครับ <laughs> นะมีพริกด้วยปลูกพริกไว้กินเองมะเขือเห็นไหม นะครับปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก นี่นะครับคุณตาก็มาตักบาตรตอนเช้าทุกเช้าเลย นะ ปลูกดอกไม้ไว้หน้าบ้าน นี่คือบรรยากาศที่มันเป็น นะครับ ชุมชนที่มัน เรียบง่ายนะครับ อยู่อย่างเรียบง่าย นี่ครับคุณตาก็มาตักบาตรตอนเช้า โอ้ครับ
วันอาทิตย์นะ เรื่องคุณตาที่เรียนกันเก้า ผมนั่งรอคนมาทำเรื่อง ไปดูกันที่เงินนะ ได้อนุโมทนาบุญนะครับ
ก็มี
อนุโมทนาบุญ
แม่ๆที่ทำบุญก็ นะครับจะได้รับขนมจาก เฮียแผนนะครับ ให้ลูกให้หลาน
การนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่บารมีหลวงตาบุญชื่นนะแล้วก็เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา อนุโมทนาบุญครับ
นี่ครับ คู่หูไม่ได้มาครับวันนี้
ก็ช่วยกันนำเสนอ
<laughs> มาแต่ขี้หู <laughs> ไม่ใช่
ช่วยกันนำเสนอนะฮะเรื่องราวของ
<laughs> ครับ
ชาวพุทธเรานะครับนำเสนอเรื่องราวของตาบุญชื่นแล้วก็เพื่อเป็นการทนุบำรุงพุทธศาสนาด้วย
นี่นะอยู่กับบัง ครับต้องบอกว่า เจอหลวงตาที่ไหนนะครับจะเจอพี่บังที่นั่นนะครับ
โอ้โหไม่พี่
นะ บังมิดเลยครับผมบังมิดเลย
ท่านธุดงค์ โอเค
<laughs> อุ้ยนี่ตัวเล็กมาตักบาตรวันนี้
โอ้
มาตักบาตรทุกเช้าหรือเปล่าคะ โอ้ดีมากดีมากน่ารักที่สุดเลย
พ่อแม่ก็ ปลูกฝังให้
อันนี้เหมือนสมุนไพรเลยอ่ะ ใช่ไหม อันนี้เพชรสังฆาตแน่เลย นะสมุนไพรเพชรสังฆาต โอ้นี่ครับวิถีในบ้าน ต้องบอกว่าเป็น ความเรียบง่ายเป็นความน่ารักนะครับของชุมชน
อนุโมทนาบุญครับ อนุโมทนาบุญครับ
คุณยายมาตักบาตรทุกเช้าเลยไหมครับที่นี่ ทุกเช้าเลย มีโอกาสได้ไปที่หอฉันบ้างไหมครับ
ไปจ้ะ
ไปเนาะ
จ้ะ
อ๋ออันนี้วันนี้ได้ไปไหม
วันนี้ไปสวดมนต์อยู่ที่บ้านเจ๊เย็นเลย
อ๋อครับอ๋อมีกิจนิมนต์
จะมาสวดมนต์ทุก สามศีลจ้ะมีกิจนิมนต์ไว้สามศีล
อ๋อ ครับ
มาแล้วศีลหนึ่งยังสอง
อ่าฮะ อ๋อ
วันนี้จะไปสวดมนต์ที่บ้านเจ๊เย็นนี่
ครับ อ๋อครับครับ
จ้ะ
โอเคครับ
จ้า
สาธุครับสาธุครับ สาธุครับสาธุครับโอ้นี่ เราไม่รู้ว่าที่นี่มีเสบียงด้วย
ค่ะมีเสบียงค่ะ
<laughs> โหน่าทานมาก
ค่ะ
ขากลับนี่หลวงพ่อกลับทางนี้ไหมครับ
กลับนู่นค่ะ
หลวงพ่อวนทางโน้นใช่ไหม
ค่ะ
โอเคครับ นะมีเสบียงตรงนี้ด้วย นะกับข้าวกับปลาทำสะอาดสะอ้านมาก นะครับน่าทานมากๆ เดี๋ยวไปต่อครับไปต่อ นะ ก็จะมี ชาวบ้านนะครับทั้ง ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะผู้อาวุโสนะครับแล้วก็ นะครับ นะเด็กๆนะครับที่ได้รับการปลูกฝังสาธุครับ ได้รับการปลูกฝังนะครับเนี่ยโดยการทำเป็นตัวอย่างนะครับเนี่ย ฮะ
อนุโมทนาบุญนะครับ
สาธุครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ
ยาย
ก็จะเป็น
อนุโมทนาบุญสุขภาพแข็งแรงนะครับ
นี่
ครับ
โอ้ มาทุกเช้าไหมครับ
ครับ
โอ้วันนี้ได้นมด้วยคุณตาแผนให้นมด้วยวันนี้พรุ่งนี้มาไหม พรุ่งนี้มาตักบาตรไหม
มาครับวัน
มาครับ <laughs> มาทุกวันอ๋อ
มาทุกวันน่ะ
โอเคไปละ
จ้า
สาธุบุญนะครับแม่
จ้า
คุณแม่มารอตักบาตรแบบนี้ทุกเช้าเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อโอเค
ถ้ามื้อใดทันก็ทันได้ใช้
โอ้
ห่างเทื่อก็มีทันใช้
ครับ อืมเคยไปตักบาตรที่หอฉันไหมครับ
บ่ได้ไปค่ะ
ไม่ได้ไปเลยเนาะ
ค่ะ
ตื่นเช้ามาก็ต้องทำงานบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ออกไปทำงาน
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปนั่นแหละ <chuckles> มีได้อยู่
อ๋อครับ เราก็อาศัยตักบาตรตอนเช้าหน้าบ้านเอาเนาะ อืม
ทำบุญเอาคือนี่ล่ะมันจั่งได้ ว่าไปบัดมันบ่ได้มีเวลา <laughs>
ครับ ครับ โอเคสาธุบุญครับแม่ สาธุบุญครับสาธุบุญครับ <laughs> พอได้แวะ ทักทายกับญาติธรรมนะครับที่ทำบุญตักบาตรตอนเช้านะครับก็สดชื่น นะครับสดชื่นเบิกบานกันทุกเช้าแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นวันแรกที่เราได้ นะครับมาตามขบวนบิณฑบาตนะครับของหลวงตาบุญชื่นนะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศ โดยรวมนะครับที่เอามาฝากกัน สำหรับการ ร่วมนะครับเดินบิณฑบาตตอนเช้าของหลวงตาบุญชื่นนะครับ
อนุโมทนาบุญสุขภาพแข็งแรงนะครับ อนุโมทนาบุญครับ
เทศกาล
วันพระหรือว่างานเทศกาลก็จะมี ชาวบ้านตักบาตรเยอะหน่อยต้องเตรียมตะกร้า
ใช่
มาถ่ายของ กับข้าวเนาะ
วันธรรมดาก็ประมาณนี้
อืม
ถ้าจะเป็นวันพระใหญ่หรือว่าวัน ห่อข้าวอะไรที่ผ่านมานะจะเต็มกระบะรถเลย
ครับ เป็นงานบุญเนาะ
ใช่ครับ
วันบุญวันทานก็ ชาวบ้านก็ออกมาตักบาตรกันเยอะ ในช่วงวนกลับแล้วล่ะ อนุโมทนาบุญนะครับ อนุโมทนาบุญนะครับแม่
อนุโมทนาบุญสุขภาพแข็งแรงนะครับอนุโมทนาบุญครับ อนุโมทนาบุญครับพี่ครับ
ไปแล้วฮะก็มีญาติธรรม นะครับที่ จะไปตักบาตรที่หอฉันนะก็เริ่มทยอย เดินทางตามมาแล้วนะครับ การตักบาตรในหมู่บ้านนะครับนะพี่คนสุดท้ายเมื่อกี้ก็ตักบาตรเรียบร้อยแต่ว่านี่ตรงนี้เนี่ย
ทำตั้งแต่คนเดียว
กำลัง ที่จะพาลูกพาหลานเนาะ นะครับไปตักบาตรที่หอฉัน นะครับทางเข้าหอฉันก็จะมีขบวนอีกขบวนหนึ่งที่เป็น ญาติธรรมที่อาจจะเดินทางมาจากต่างจังหวัด นะครับมาไม่ทัน ร่วมตักบาตรนะครับในหมู่บ้านก็จะ รอตักบาตรนะครับตรงหน้าหอฉันเลยนะครับ ก็จะเป็นอีกภาพหนึ่งที่เราเห็นกันคุ้นตานะครับวันนี้ถือมาร่วมบุญก็เลยนำบรรยากาศนะครับตั้งแต่เรื่องของการ บิณฑบาตตอนเช้านะครับรับบิณฑบาตของหลวงตาบุญชื่นแล้วก็ ทีมงานก็ได้ร่วมเดินขบวนมาด้วยนะครับ เพื่อเอาภาพบรรยากาศมาฝากกันนะครับ นี่ไปแล้ว ก็ไปรอที่หอฉันรอไปตักบาตรที่หอฉันเนี่ย อุ้ยมีอันนี้ด้วย อันนี้เป็นสมุนไพรไหม
ใช่อะไรอ๋อไอ้นี่ใบยาลาบ
มายาลาบบ้านผมโคราชเรียกกะทิยอบ
อ๋อ
กะทิยอบ ไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากอะไร
ไม่ครับมันขี้อาย
อ๋อ
ครับมันขี้อาย
<laughs> พอโดนปุ๊บนี่จะป้องกันตัวทันที
ใช่ป้องกันตัวทันทีถูก
หุบ
ครับ
แต่บรรยากาศดีมากนะครับบรรยากาศ ดีสุดๆเลยฮะ นะวันนี้เช้านี้ก็เอาบรรยากาศนะการรับบิณฑบาตของหลวงตาบุญชื่นมา แบ่งปันให้พี่ๆให้แม่ๆได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับ เดี๋ยว ทีมงาน DR ก็จะไปตักบาตรตรงหน้าหอฉันอีกครั้งหนึ่งเนาะ นะครับเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศตรงหน้าหอฉันมาฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อนุโมทนาบุญสุขภาพแข็งแรงนะครับ ครับผม อนุโมทนาบุญเนาะ
ชอบมาคนเดียว
น้อมอนุโมทนาบุญ เรียงอนุโมทนาบุญนะครับ
ก็จะมีชาวบ้านนะครับ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหานะครับ จากต่างพื้นที่จากต่างจังหวัดนะครับ ก็มา ทำบุญตักบาตรนะครับ นี่เป็นลูกศิษย์ลูกหาคนสนิทนะครับ ที่มาร่วมบุญนะครับ วันนี้ก็จำได้ว่า ร่วมขบวนกันไปเมื่อเช้านะครับ แล้วก็มาตักบาตรเอาที่หน้าหอฉันเหมือนกันนะครับ ว่าต้องไปทำหน้าที่ก่อน นะแล้วก็มา ตักบาตรนะครับ
ดูคุณตาอยู่นะวันนั้นเหมือนกับคนวันนั้นเนาะที่ไปประชา
ครับ
<laughs> ดูคนในตา
ครับ ก็เห็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตักบาตรเช้านะครับก็เดี๋ยวถวายภัตตาหาร นะครับในบรรยากาศ ตอนเช้ากันนะครับ รับบุญร่วมกันอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ